ลังใหญ่แล้วไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่
โอ้โหจ่องเลยพี่ไปกันอ่ะ
โถโอ้ตัวนี้ไม่ขายหรอกแพง
เป็น เก็บไว้ทำพันธุ์
ผมไม่มีเก็บอะ อยากได้เอาไป
อะไรอ๋อไอ้เนี่ยเหรอ
อะไรป้า
ขายไม่เป็น
อะไร
ไอ้ออมอะไรเนี่ย
โอ้โหป้า2,000ผมยังไม่ขายเลยต้นเนี้ย
อะไรล่ะนะ
อ้าวเนี่ยดูดิ
หลังแปลก
อ๋อออมญี่ปุ่นโอ้ยอะไรน่ะ
หลังแปลกมีครับมี
เอา
อะไร
ด่าง
ด่างเนี่ย
น่ะ อะไรอ่ะ
ด่าง
ไอ ออม
พี่มีของเล่นแปลกๆเยอะเนี่ย
ออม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 ชมพูด่างจริงของจริงด่างของจริงไหนมาดูสิ
ด่างเอาวางไว้หน่อยเนี่ยตัวด่างเนี่ยเขาขายอยู่1,900อ่ะ
ของเล่นพี่เยอะเนี่ย
เนี่ย
โอ้โหตังมีพอป่ะเรามากันเนี่ยมาบุกกลางคืนมืดๆเลยนะ
จะ เอาอะไรอีกเดี๋ยวจะงัดให้เดี๋ยวผมเอาไว้ตรงไหนวะ
วิลสันพักไว้ก่อนเนี่ย
เดี๋ยววินสันเดี๋ยวขอพักก่อนนะ
เดี๋ยว
วิลสันก็พักไว้ก่อน
2-3 วันเดี๋ยวมาหาใหม่
อ๋อไม่เป็นไรป้า
จ้ะ
เดี๋ยวผม
ไอ้นี่เท้าไอ้นี่เจ้ากรุงลงกา เอามาดูใสๆสักทีที่เจ้ากรุงลงกา
เดี๋ยว
อยู่ที่นี่จันประกายดาวน่ะ
ไปคลิป อันนี้ยายพินมามืดใบใหญ่สวยมากถ้าเจ้ากรุงลงกาเวลาใบใหญ่แล้วมันจะเป็น
ไอ้นี่
บุตร
สีชมพูบุต
บุษราคำนะ
แต่มันตอนซื้อมาสองใบยังสวยเลย
โคตรหมื่นเลยนะ
ตรโคนสีชมพูไหมโคนมันยังชมพูอยู่เลย
นี่ไง นี่เห็นไหม
อืม
ตอนอยู่กับเขาเป็นบุตรสลาคำแต่นี้พอมาอยู่ก็พี่ก็เป็นบุตรสลาไปแล้วไม่กลับแล้ว
ใช่แต่พอมา ไอตอนอยู่กับเขาอะบุษราคำมาอยู่กับเราอะกุศลาธรรมาเลยอะ
บุตรสลา กุศลาคำ
เซ็งเลยอะ
ตอนมากัน
โคตรเซ็งเลยอะ
โอ้ยใหญ่ๆเป็นหมื่นไหมเหรอ
ต้นใหญ่ๆเป็นหมื่นถ้าขนาดนี้เป็นหมื่นถ้าใหญ่อย่างขนาดนี้เป็นหมื่น
เออของแปลกเลยนะ
เอ้ยนี่ไงของเล่นนี้ของ
ป้าไหมเนี่ย
อ้าว
ยังไม่รู้อะไรเลยเอาแหละ
ก็ไอ้นี่มันด่างฮาร์ปครึ่งใบไง
นี่
อะไรอ่ะ
อ้าวของดีนะเนี่ยป้า
อ๋อไอ้นี่ใบมันทับหาว่าอีเหนาคางฮาร์ปอีนี้อะไรอ่ะ
นี่
อะไรอ่ะ
มีสองหน่อ
อะไรมองไม่เห็น
โอ้โหตัวด่างด้วยอะไรนะ นึกชื่อไม่ออกอยู่เนี่ยไอใบกลมๆ เดี๋ยว อสงไขย
โอ้โหเมีย
มีอะไรนะอีกตัวนึง
เพชรพันล้าน
ไม่ใช่
ของปะเก้า
<laughs> อยู่ที่ปากเนี่ยเดี๋ยวผม
อสงไขยนพเก้าแล้วก็อะไรล่ะ
วิลสันก็ถ่ายเนี่ยมันฮาร์ปนะวิลสันฮาร์ปนะ
ไอเราก็คิดว่าไอ้นี่อีเหนาฮาร์ปที่ไหนได้ไม่ใช่มันคนละต้นใบมันทับกันสาดีใจว่ามาเจออีเหนาฮาร์ป อีนี้ไอ้นี่บ่อทองบ่อเงินนะมั้งเนี่ย อะไรล่ะเนี่ย อีเหนาฮาร์ป มาป้นกันตอนกลางคืนเลยเนี่ย
เดี๋ยวนะ
<laughs> ไอเนี่ยเจ้ากรุงไกเซอร์ต้นเนี้ยมันสวยนะไอเนี่ยไม่ใช่ไกเซอร์
แต่กรุงเดนมาร์ก
เจ้ากรุงเดนมาร์กบ้านเนี้ยเขาสวยดูอ่ะมันจะไม่เหมือนบ้านอื่น
ไม่เหมือนนะแล้วใครก็ไม่เหมือนผมด้วย
ใครก็ไม่เหมือนผมผมก็ไม่เหมือนใครเนี่ย
ใช่ป่ะ
สวยจริงอ่ะ เจ้ากรุงเดนมาร์ก
อะไรชื่ออะไรเขาเรียกอะไรตาหล่อใช่ไหม
ตลอ
มีป่ะ
มี
เออตาหล่อ
ตลอมี
นึกตั้งนานไอ้บันไลไส้เอ้ยชื่ออะไรวะ
ใส่รองเท้าไงอะไรกัด
จิตต ฮะ
ใส่รองเท้า
เดี๋ยวป้ายังไม่หมด เดี๋ยวผมเอาไว้ตรงไหนวะ
ชื่อตลอ อะไรอีกยังหาไม่ครบยังหาไม่ครบ
ผมนึกว่าป้าจะไม่มาเนี่ยสาแอบไป
มาไปกรุงเทพมาวันนี้ไปกรุงเทพ
เดี๋ยว เดี๋ยวป้าใจเย็นๆ
ยังหาไม่หมดไม่มีเงินจ่ายนะ
โอ้โห ผมจะให้นี่ป้าให้น้องไปปลูกกันเนี่ยจะเอาเปล่าไม่รู้เนี่ย
เอาพี่
ฮะแล้วฮาร์ปด้วยนะเอาป่ะ
อะไรอะฮาร์ปอะ
ฟรีเปล่าให้ฟรีเนี่ย
ชื่ออะไรพี่
โอ้ด่างไอ้ที่นี่ใบฮาร์ปเลยครึ่งหนึ่ง
เอาพี่
เนี่ยอย่างเงี้ยไปเนี่ยพี่ถ้าขึ้นหลักเนี้ย250เลย
อะไรพี่งั้นเก็บไว้พี่เกรงใจพี่เอง
ไอ้ไหนขายได้ไม่เอา
ขายพี่ถ้าขายได้ไม่เอาพี่
ช่วงนี้ผมไม่ได้ขายเลย
เพราะเอาที่พี่ขายไม่ได้ดีกว่า
โอ้ยไม่ขายได้หมดแหละ
ขายได้หมดอะ
ขายได้หมดจริงๆ
พี่ไม่ไป
แต่พี่ไม่ไปอะไรอะโอ้โห
ของแน่นอีกแล้ว
เอานางฮาร์ปด้วย
มันอะไรอะ
หงหยก
หงหยกอุ้ยมันฮาร์ปขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ครับ
อ่ะ หืม มีเหรอ
หงหยกหงหยกนั่นแหละ
อ่ะหยิบให้เขาเลย ไป
อะไร
มีขนมมาฝากพี่เขาหน่อยไง
เอานี่
โอ้ไม่เป็นไรนะ
ขนมไม่เป็นไรผมซื้อมาพี่ซื้อมาฝาก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เนี่ยแล้วอีนี้หงหยกนี่มันเหมือนอะไรเหมือนเสน่ห์จันทร์เหรอ
ไม่เอาไม่เอาเปิด
ไม่ใช่ไม่ใช่เหมือน นี่ผมจะให้ดูอีกแล้ว ไอ้ตัวเนี้ยเขาจะประมูลกันเขาจะไม่ขายเป็นต้น
โอ้แล้วใครจะมาประมูลเราเนี่ย
เอ้ามันต้องมีราคาเลยป้ามันแพงมันแพงเนี่ยผมจะให้ราคาประมูล
มันแพงมั้งเนี่ย โอ้
ป้าไปเลยไม่ต้องคิดเรื่องเอาไปเลยผมมี
ไม่เอา
หมดแล้วมั้ง
หมดแล้วนี่แหละ
นี่เนี่ย
แค่นี้ก็ไม่มีตังค์จ่ายแล้วเนี่ย เอาแมวเหมียวไม่ได้ไหมเมียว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 
นี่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 เลี้ยงไว้ดูดิ
เคยซื้อมาต้นหนึ่งใบหนึ่งเท่าไหร่30 บาทมั้งตอนนั้นอะไรนะอะไรนะ
ผมออสเตรเลีย
เออนั่นแหละซื้อมาจากสิงห์บุรีอะแหละ
อันนี้ไม่ขายแล้วเก็บ
เงี้ยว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 
มันพัน โอ้ยโล่งเลยตู้กูพรุ่งนี้ต้องไปเอามาใหม่อีก ป้าเกียมรองรับใช้
ลูกผู้ชายต้องมีใจอดทนคุณชายเนี่ย
โอ้โหผมไม่ได้เลยป้าเดี๋ยวตีมือหักเลยอะ
ด่างฮาร์ปเตียงด่าง ได้แต่ของสวยๆทั้งนั้นเลย
ขี้เลบ้านผมอะไม่มีอะไรหรอก
ยังไม่ ยังจะ3 ทุ่มเดี๋ยวยังไม่กลับบ้าน
ยังไม่ปิดประมูลไงยังไม่3 ทุ่มไง
นี่นี่
สาวยังไม่ 3 ทุ่มยังไม่ปิดประมูล ประมูลกันสองคนเนี่ย ยังคุยยังปั้มกระถางไม่จบ
เดี๋ยวจะคว่ำกระถางกันเนี่ยผมมันเนี่ย
อีเนี้ยว่ามันเหมือนอะไรนะ เดี๋ยวก่อน
อ๋อ
หนุมานจองถนน
อันไหนไม่ใช่ไม่ใช่ ผมไม่มีป้าหัวหนุมานที่นี่ไม่มีเลยหนุมานไม่มีตกหล่น
จองถนนก็ไม่มี
ไม่มีไม่มีนี่นี่นี่ป้าไม่นี่นี่นี่
อะไรเลย ใส่ไปใส่ไป
นี่กินนารีเนี่ยโอ้ได้ผ่าหัวเพียบเลยแตกหน่อบานเลยแม่
โอ้โหฝีมือขนาดนั้นเลยเหรอเราอ่ะ
อ้าว
<laughs> รอดเป็นร้อยเน่าเป็นพัน
ป้าไม่เชื่อผมอีกเลย
เชื่อนะคนอื่นนะใช่แต่ยายพินน่ะก็อย่างที่บอกกันเน่าเป็นร้อยไอ้รอดเป็นร้อยเน่าเป็นพันนะผา
ใช่ คนรักก็เป็น10คนเกลียดเหรอเป็นร้อย
<laughs> นับไม่ถ้วน คนรักเป็นร้อยคนเกลียดนับไม่ถ้วนนะ
คนเกลียดเป็นร้อย ใช่ ถ้าขายยังไงได้วินสันเอาไปเลยหิ้วไปเลย
จ้าเดี๋ยวหิ้วไปให้นี่
หิ้วไปเลยไม่ต้องอะไรมากมายขายตั้งหมื่นสองหมื่นขายไปเถอะหลับหูหลับตาขายไป
อันนี้ยายพินจะมานำเสนอไอ้นี้ต้นไอ้นี้ไอ้เจ้ากรุงลงกา
เจ้ากรุงอยู่นี่เนินสหเดชา
ไอ้ นี้ท้าวสหัส
มันคนละเดชะอะไรเนี่ย
เดชะ
สาเดชะ
เอามาใกล้ๆเดี๋ยวดันมาใกล้ๆหน่อยดิ
จะกวนเฮ้ยมันสีชมพูเลยเนี่ย
ไอ้นั้นนี่ถ้า
ครับครับ
อมชมพู
เจ้ากรุงลงกามันจะสีชมพูจ้ะ
อมชมพูเนี่ย
ครับ เป็นไม้เก่าไม้แก่กูต้องเทแล้วโมโหแล้ว
โอ้โห ไม้เก่าเจ้าของแก่จริงเลย ปั้มกระถางขายกันเลยยายพินน่ะ
ความกระถางให้ดูเลยเนี่ยผมไม่ได้แล้วป้าผมเสียดายกระถางผม
เนี่ย
ใบตั้ง 10 บาท
กระถาง <laughs> แล้วกันนะ
เทดูก่อน
เวลาไอ้ดูวิธีการดูอ่ะถ้าไอ้เนี่ยเจ้ากรุงลงกาสะดือจะชมพูเนี่ย แต่ถ้าสหเดชะสะดือจะไม่มีสีเห็นไหม
ป้าหงายหลังอะ
หงายหลังเลย
หงายหลังอะ
หงายหลังดูหลังเนี่ยเอาหลังมาดู
<laughs> ดูหลังมีกากมีเกลื่อนเปล่า
หลังมา
เออ ดูหลังอะ
อีนี้มีกากมีเกลื่อน
เออแล้วเขาให้ดูที่ก้านอะ ถ้าหน้าเดชาเขาจะมีลายอะ
อ๋อเออใช่
เออใช่เขาพูดกันอยู่ไอ้ก้านมีร้ายกับ
ใช่ใช่ใช่
ใช่มันจะมีลายดำขึ้นอะ
ไอ้นี่อย่างหนึ่งแม่
อะไร
ไอ้นี่ไงกวนอิมไงเขามาโพสกันซาเดชากวนอิมไงมาโพส
กวนอิมดูง่ายๆเลยกวนอิมอะ
มันขาวสะอาด
ที่เขามาเปรียบเทียบกันไง
ขาวโจ๊ะเลย
ไอ้เนี่ยกวนอิมมันจะขาวสะอาดและอีนี้เนี่ยดูข้างหลังไม่มีกากไม่มีเกลื่อน หลังจะเนียนประกันอีนี้สงสัยจะใช้ไวท์เทนนิ่งแน่เลย
โอ้โห ไอ้นี่เลยป่ะไอ้แล้วโอเลอะ
โอเล อ๋อนี่เห็นไหมดูหลังไงขายกันเฉยๆนะขายแต่ไม่เนียนเหมือนกัน
คุณ เอาหัวบอลสีผมไปไหนหมดเนี่ยยัดใส่ไว้นี่ตั้งเยอะตั้งแยะอึ่งอ่างกินหมดเงี้ยเนี่ยเลย
เห็นไหม
ว่าหนอนล่อหมดแล้วเนี่ย
อันนี้จะเป็นสีชมพูเลยจ้ะเนี่ย ขอบจะไม่เหมือนกันจ้ะใกล้เคียงกันแต่ไม่เหมือนกัน
ดูก้านอะ
ดูก้าน
ดูก้านเขาจะมีลายอะ ป๊าดยังไงหมดแล้ววะเฮ้ย
สวยจริงสวยจริงเจ้ากรุงลงกา
โอ้โหเฮ้ยป้าติ่งเล็กมันยังมีอีกอะเนี่ย
โอ้ป้าดิ
หลุดมายังไงเนี่ย
ไหนแล้ว
เนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่ยังไม่ใช่ ไม่โอ้ยใช่จริงด้วยนิดนึงนะไม่ได้
ใช่อะนะป้าไปบีบทำไมอะนะของผมที่ดีอะนะ เออยังจะเถียงไม่ใช่บีบเละเลย
เอาไปใส่อีกกระถางเล็กไว้เสียดายเนี่ยนิดเดียวก็เป็นไม่ละ
เออแล้วบอกป้าดูดิหน่อเล็กผมยังมีเลยใส่ไป
ใช่ไม่ใช่บีบให้แตกก่อนใช่แล้วไม่ใช่
บีบให้แตกไม่ใช่
ไม่ใช่
อืม
บีบให้แตกมันแตกแล้วเฮ้ยใช่มันมีราก
ใช่เลยพอแตกปุ๊บบอกเฮ้ยใช่เลย ไอ้ต้นนี้มี3ต้นนะป้าแต่หัวอยู่ประมาณเกือบ6หัว
จ้ะ
เนี่ย บอกซะก่อนเดี๋ยวจะหาว่าเห็นแต่ต้น
อันนี้ บอกซะก่อน
แต่หัวแฝดบานเลย
นับกันเป็นต้นไม่ได้นับหัวได้ ถูกใจแต่ไอ้นี่ดูสะโพก
ผมไม่เอากวนอิมเข้ามาเลยป่ะ
เดี๋ยวมาขายเป็นกวนอิม
ขาย นี่ไม่ได้เลย แล้วฮกหลงผมก็ไม่เอาเข้ามาเลยทุกวันเนี่ย
นั่นแหละ
เดี๋ยวขายไอ้นี่ไม่ได้ แต่ถ้าไปตลาดอะต้องเอาไปด้วยไปเป็นเพื่อนกันเอาไปเป็นตัวอย่าง
สวยจริงสวยจริง
เฮ้ยวันนั้นที่เองเนี่ยไปแค่มันเยอะอยู่นะ
ขาวเป็นไหลบัวเลยอะ
ตั้ง 4-5 หัว
ไอ้นี่ก็เลย <laughs> ทำเป็นขุดไส้เดือนปักเบ็ด <laughs> พวกเราเนี่ย
มัน
แงะดินกันนะ
อย่างผมมันซอกแซกไปทั่วป่าไอ้ห่าเราก็ดีเนาะโอ้ไม่ได้หรอกเอาไปไม่ได้หรอก นะผมจะลองไปเลี้ยงดูนะขอสัก ต้นสองต้นนะ จะเอาไปไง อยากเลี้ยงอ่ะ จะแงะโอ้ยป้าแงะยากลุง